ซื้อเขาจะซื้อเขาต่ออีกเท่าไหร่
โลละ5 บาทตอนนี้มันแรงถ้าไม่ได้5
เอาไหมเอาอีกไหม
บาทเขาก็ไม่ขาย
หนูอยากเอาอีก
ซื้อมาห้าขาย 10
เอาไก่เหรอ
เอา
จ้ะ
เอามาม่า
ก็คือ 250
เอามาม่า
ได้ 125 บาท
ค่ะ
จ้ะก็ได้ใบยอด้วย
แล้ว ใบยอคืออะไร
ใบยอนี่โลละ7 บาทจ้ะ ใบยอ6 โล
รับซื้อเหมือนกัน
ไม่ให้
สวัสดีค่ะทุก
เอาข้าว
ซื้อเขาซื้อเขามา
คน
แข็ง
20 บาท
นี่ซื้อ 20
เรามาขายได้42 บาท
เดี๋ยวแม่ดูก่อนว่ามันเสียยัง
กำไรครึ่ง
จ้ะ
กิโลเนี่ย
อันนี้6 โลจ้ะ
6 โล
ได้42 บาท
กำไร20เท่ากับ120 บาทประมาณนี้ ถูกไหม กำไร120อันนี้กำไร 125
บิ๊กบิ๊ก บิ๊กบิ๊ก
อันนี้กำไร20 บาทจ้ะอันนี้ซื้อมา20 บาท
อะไรอ่ะ
มันโลละ7 บาท มัน6 โลได้42 บาท
มันถุงนี้
ไหน
กำไรได้42 บาท
นี่ต้องอุ่นก่อน อันนี้มันอุ่นได้ไหม
ต้นทุนเขาต้นทุนอะจ้ะ ทั้งหมดมัน6 โล
อืม
โลละ7 บาท
เดี๋ยวแม่เอา
7
ไม่
ใส่ทำหม้อใหม่
6 7 6 42แล้วทีนี้
ใช่จ้ะ
แป๊บนึงลูก
ขาย
ขายก็ขายโลละ7 บาทซื้อเขามา
อ่ะ
ทั้
20 บาทเหมามาไม่
งหิวก็ป้อนข้าวลูกมา
ซื้อ
สรุป
เร็ว
เขามาชั่ง
แล้วกำไรประมาณ
22 บาท
กำไร20 กว่าบาท
ใช่จ้ะ
อันนี้125 บาทแล้วได้ทุกวันไหมอย่างนี้
มันก็ต้องขับหาเพราะมันปีนี้มันแล้งแล้งมากๆเลยมันบางวันมันก็ได้เยอะบางวันมันก็ได้น้อย เต็มที่ก็ประมาณ40
นะ
โล40 50 โล
มาเด้อทุกคนกินข้าวด้วยกันนะคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าได้ทุกวัน
ใช่มันไม่ได้ได้ทุกวัน
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เสียงเหมือนเพื่อนตัวเลย
ใครอ่ะ
ตัวว่าเสียงคล้ายใครอ่ะ
แต่ถ้าเราได้มาเราก็สามารถขายได้ทุกวันไหม
ลองฟังดิ
ได้ทุกวันเพราะเขามารับที่นี่อะจ้ะ
ใครอ่ะ
เรานั่งรอตรงนี้เหรอ
นะตัวว่าเสียงคล้ายใคร
ใช่ตรงนี้ปกตินั่งรอในปั๊มตั้งแต่มันมีโควิดก็ขอเขาเลื่อนมาที่นี่เพราะมัน
อืม
ที่นู่นมันเป็นที่ชุมชนน่ะ ขอย้ายออกมาข้างนอก
พี่ไม่อยากไปเที่ยวตรงที่ เขาเล่นน้ำกัน แล้วมันเป็นคอนเสิร์ตอย่างงี้เพราะอะไรรู้ไหม
สรุปแล้วคิดว่าวันนี้กำไรเท่าไหร่
มันกลัวไฟรั่ว
ก็ประมาณ 100 กว่าบาท
อืม
อ่ะพร้อมมา
100 กว่าบาทนะ
ได้
มาเร็ว เดี๋ยวแม่จะกินส้มตำแล้วเนี่ย
ใกล้ๆนั่นก็อีกเจ้าหนึ่ง
ทุกคนส้มตำ
แต่เขาก็รับของคนอื่นมาด้วยเขาจะได้เยอะกว่า
ปูปลาร้า คือแซ่บนัวมากแล้วก็คือเป็นรสชาติอีสาน
เขาได้เยอะจริงแต่ของมันเป็นของเขาของคนอื่นเขา2
บอกเลยว่า
โลรวม
แกะน้ำมาให้หน่อย
เน้ นอีสาน
ร้อยกว่าบาทนี่
แก่
แกะ
คือ
แล้ว
น้ำมา
วันต่อวันหรือว่า
แม่แก่แล้วอย่าแม่อุ่นให้
ไม่ใช่ทุกวัน
มันแล้วแต่ถ้าเราหาได้มากมันก็จะได้เยอะแต่มันก็ไม่ค่อยได้มากหรอกเพราะปีนี้มันแรงไปเต็มที่ก็30-40
เดี๋ยวแม่ไปอุ่นให้ก่อน
โลประมาณเนี้ย
สรุปแล้วว่าเดือนเดือนหนึ่ง มีเงินเหลือ ทำหากิน
มันก็พอได้กินไปอย่างหลวงพ่อมันไอ้เหลือมันก็ไม่ค่อยเหลือหรอก
แล้วเรา อยู่กับใครบ้างที่บ้านมีใครบ้าง
ก็มีลูก3 คนนะจ๊ะ
ลูกสาม
จ้ะ
ทำงานหมดหรือยัง
เรียนหนังสือจ้ะ
สามคนเรียนหนังสือ
จ้ะ
อ๋อแล้วทีนี้ใครอีก
แล้วก็แฟน
แฟน
จ้ะ
แฟนทำอะไรกัน
แฟนเลี้ยงเป็ดจ้ะเลี้ยงเป็ดเป็ดบกอะเป็ดขุนนะจ๊ะ
เรียน เลี้ยงเป็ด
จ้ะ
เป็นของเองเลย
รอเดือด
ใช่ของตัวเองเลี้ยงประมาณ
รอเดือด
มัน500อ่ะแต่มันไข่ 300 300ปกติเขาเลี้ยงถูก
ทุกคนแล้วก็ มีขนมจีนจ้ามานะคะทุกคน
แล้วตอนนี้มันไม่มีน้ำก็เลย
แล้วก็ไก่
มาเลี้ยงในบ้าน
ไก่ทอด
มันก็ไม่ค่อยเหลือหรอกค่าอาหารเยอะ
นี่เลย
นะ
ค่าอาหารประมาณลูกละ 400
นี่มะม่วง
วันหนึงก็กินสองลูกประมาณ800 จ้ะ
มะม่วงเป็นมะม่วงขมิ้นมาจากสวน โอ้ยกอันนั้นมัน
เออแล้วทำไปกินไปหมดไปงั้นเหรอ
นี่นะคะ
มันก็
มันจะมีทั้งอย่างนี้เลย
มันก็ทำได้มันก็กินไปใช้ไปอ่ะหลวงพ่อ
นี่เลยมะม่วงขมิ้น
ไม่เอากินข้าวแข็งก่อน ไม่อยากกินข้าวอ่ะ
มะม่วงแก้วเขมิ้นเขาเรียก
แล้วมีเงินเหลือบ้าง
ไม่อยากกินข้าวอ่ะ
มีเงินเหลือบ้างไหม
อยากกินข้าวอีก
เดี๋ยวข้าวสุกก่อน
มันก็
อืม มามา
มีบ้างอะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่จ้ะ
มานั่งกินปะ
มาพร้อมมา
จริงเบลจริงเบลออกไหม
เดี๋ยวต้องรอให้เขามาเอานะ
ใช่เดี๋ยวก็มา
เดี๋ยว ข้าวสารไปให้กินนะเอาข้าวสารทั้งหมดกิโลค่าอาหาร
ยายรอข้าวดีด อันนี้เอาข้าวเย็นมากิน
แล้วก็เดี๋ยวช่วยอาชีพอีกสัก 2,000 นะ
ข้าวเย็นมาเหลือหน่อยหนึ่ง
เผื่อเอาไว้ใช้ เอาชุดหนึ่ง
เงาน่ากินกับพ่อนะ
ไอตัว
นี่แหละ
อันดำๆไม่ต้องใส่อ่ะ
ครบเหรอ ฮะ ชุดหนึ่ง เอาไป เอามีถุงเรียบร้อย เอาเงินได้ไป2,000ไป ข้าวเอานี่ก็ได้ดิ เออนี่เลย
เอาผสมเลยไหม
เออ
ผสมอะไร
ฮะ
ผสมอะไร
เนี่ย
เรียบร้อย
แล้วแต่นั้น
เอา ไปกิน
เอาเผื่อโอจะกินโอกินด้วยไหมล่ะ
เอากินอะไรก็ได้เอากิน
เออ
ฮะ
ยังไงก็ได้เอากินยังไงก็ได้
แม่ค้าขาย ร่ำรวยเรียบร้อยแล้วรวยเลย
ก็จะตายแล้ว
ก็จะตาย
จ้ะ
เอ็งซื้ออะไรกันมา ผักบุ้ง
ขายจ้ะ
อันนี้เราไปรับซื้อต่อมา
จ้ะซื้อมา
ทุกคน
ซื้อ
แม่ แม่มาจุกแล้วอ่ะ
แล้วพออยู่เนาะ พออยู่พอกิน
มาลงมา
เชื่อไหม
มา
เอา
ป้า
ข้าวมาที่
เออเดี๋ยวพ่อให้มาที่
ทั้งนัวทั้งแซ่บ อันนี้ไม่ใช่แบบโอ้ยมา
นี่อยู่บ้านเดียวกันไหม
เฟกทำแบบอร่อยอะไรเงี้ยไม่ใช่ มันอร่อยจริงๆอ่ะทุกคน
กับข้าวมาคนละชุดเลย
เนี่ย
จ้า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 
โคตรอร่อยอ่ะ
จ้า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  จ้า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 
เศรษฐีก็ทุกข์ คนจนก็ทุกข์
จ้า
คนละแบบ
โอ้
ทุกแบบมีจะกิน
อร่อยจริงเหรอ
แต่ทุกแบบไม่มีจะกิน
ยังมันยังมาพูดอีกว่าอร่อยจริงเหรอ จริง
คนจนนี่แย่
ๆ มันแบบบอกเขาได้บอกเขาว่าอีสานอ่ะ
มัน
วาสนา
เน้นเขาไง
ขยันไม่อดตายแต่ขยันไม่ใช่ว่าจะร่ำรวย
จ้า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 
อร่อยอีสานอีสานจะไม่
ต้องมี
จ้าจ้า
หวาน
วาสนา
จ้า
อืม
จ้าจ้า
วาสนาเรามองไม่เห็น
อีสานไม่หวาน
คิด
พร้อมจะเอามาม่าเหรอลูก
คนเกิดมาบางคนก็
มา
ดีดละเอาอันนั้นออกด้วย
รวย
ปลั๊กอะ
บางคนเกิดมาไม่มีข้าวกิน
ไม่เก็บชิ้นส่วนหุ่นยนต์
อือหือ
อยู่ที่วาสนาเนี่ย
งานเนี่ย
ไหน
โยมเกิดมา
เนี่ย
รวยเลยไหม
เดี๋ยวหายเก็บก่อน
ทุกคน
เห็นไหมแล้วโยมเกิดมาปุ๊บรวยไหม
เลย เก็บไปเลย
ไม่รวยครับ
มา
วาสนาไง
แล้วหุ่นยนต์อยู่ไหน
มันจะโตเป็นลูกจ้างก็ไม่รู้กี่เจ้า
เจอกัน
เดือนละ100 บาท
ไม่รู้
ตอนนี้เป็นเฒ่าแก่แล้ว
ไม่เป็นไปรับจ้างเขาเอามาขาย
ไม่เป็นไงเฒ่ากับแก่
อ๋อเท่าใช่ใช่ เท่ากับแก เท่ากับแก
โอ้เชื่อว่าถ้าใครที่แบบว่า
เฒ่าแก่ แล้วทำมาหากินเดือนเดือนนี้เหลือไหม
ชอบอะไรแบบอีสานอีสานน่ะ
ก็พอเหลือมั่ง ไป
ต้องถูกใจ
กินไป
เหลือเป็นพัน
พร้อม
เหลือเป็นหมื่น
เดี๋ยวไม่ต้องกินเลยมาม่า
เสียงดังนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า
เลี้ยงหลานด้วย
กินไหมเนี่ย
เนี่ย
ก็อย่าเล่นอย่างนี้
หาของมาขายด้วย
น้องพร้อม นั่งเล่นของเล่น
วันก็ไม่เหลือเลย
เจ็บไหม
บางเดือนหรือว่าวัน
อืม
บางวันก็ไม่เหลือเลยบางวันก็ได้น้อย บางวันกำไร100 กว่าบาท 200บางไปลองบางทีมันลงเหลือ100
อืม
โล 6 บาท
แค่คือสรุปพอเป็นเดือนแล้วเหลือ
ทุกคนเอ้ย
ก็ต้องรวมไป
แซ่บมาก
เป็นเดือน ทำไปกินไป
แซ่บลืม แซ่บแบบสะใจอ่ะ
แล้วทำไปทำมาเป็นเฒ่าแก่หมด
จ้ะ แก่
แก่หมดเฒ่าแก่หมด
แก่
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
64
เฒ่าแก่แล้วนายโยมอ่ะ อ๋อกำลังจะเป็นแล้ว <laughs> กำลังจะเป็นเฒ่าแก่
อยากทำได้เงี้ย
นะแต่โยมรู้ไหม คนไม่มีโรคนี่คือลาภอันประเสริฐ รวยเถอะถ้ามีโรคนะ
อืม
หาความสุขไม่ได้
ยังไม่มีโรคเลยเลยไม่มีหมอนัด
ใช่ ฮะ
ไม่มีหมอนัด
เห็นไหมหมอไม่ได้กินเงินโยมเลย
จ้ะ
กับข้าวปุ้น
ได้กินเหมือนกันถ้ามันเป็นไข้ขึ้นมาต้องฉีดยาเสียทีละ120อะไรเงี้ย
ขนมเส้น อืม
นี่ตั้งแต่เกิดมาถึงวันนี้จ่ายค่าหมอไปประมาณเท่าไหร่จำได้ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้เลยไม่ค่อยได้จ่าย
คุณพ่อขาดอย่างหนึ่ง
ไม่ได้จ่าย
ถ้าเราเป็น
แป๊บซี่
มากขึ้นมาก็โรง
ร้อนมากเลย
โค้ก
พยาบาลก็30 บาท
30 บาท
ถ้าไม่ไปก็
อืม
พี่โอแต่งสภาพพี่ออกกล้องข้างหลังแล้ว
ฉีดยาตามบ้าน ถ้าเป็น
เนี่ยคุณก็ยังสู้โยมไม่ได้เลย
หั่นให้อะหลบให้
ไม่ต้อง
ไม่โดนหรอก
เบาหวานด้วย
อันนี้เยอะ
อันนี้กินน้ำตาได้กำไรแล้ว
แม่ไม่เอาเข้าสุกแล้วมั้ง
นั่งคุยก็พระเลยเนี่ยพี่ตูนเนี่ยยืนคุยเลย
โอ้ย ทุกคน
ไม่อะไรนั่งก็ได้นั่งก็ได้
ดูคุณพ่อ กลัวว่าเอา
ดีแล้ว
ไปไหนวะ
ขอให้แข็งแรง
ไม่กล้าออกกล้องบอกอายพุงทุกคน
ไม่มีโรค แล้ววันที่จะจากโลกนี้ไปก็ ไปแบบไม่ต้องทรมาน
แม่เข้าสุกแล้วมั้ง
แต่ว่าควรมีโมบ้าง
แล้วมันชอบแบบเนี่ยมันเป็นทำไมเป็นเลือดอย่างนี้วะ
ขับรถไปก็พุทโธ
ฮะ
นั่งรถพุทโธ
พ่อ
ข้อต่อ
ก่อนนอนก็พุทโธไปจะได้มีบุญติดตัวเขาเรียกบุญภาวนา
เออ ทำไมคนอื่นเขาทอดแล้วไม่เป็นอ่ะ เนี่ยทุกคน
หมอก็หมอก็บอกตอนนี้หลังก็ท่องไว้พุท
เราไม่ ได้
เราบากอ่ะ
โธ
ทุเลทุเลทุเล
เกี่ยวกับเราเกี่ยวกับว่าเราบากไหม
เอาแขนโทไปเลย 120
เราไม่ได้คนเลงคนเลงคนเลง
100 โล
เดี๋ยวเลือดมันสุกไง
ฮะ
มาถึงรถ
ติดยุ่งเลย
พอเลือดมันไหลเราต้องคน
มาจิต
โอ้ย
คนคนไงเข้าใจไหม
ป้าหายตัวแล้ว
ใจ
แต่เราไม่ได้คนไง
อ๋อเราต้องเราไม่พลิกใช่ไหม
ไม่อยากทุกข์แล้ว
ใช่
เยอะ
ไม่อยากทุกข์แล้ว
ป้าหายตัวแล้ว
สบายเลย
คือเราคนตั้งแต่ยังไม่ทันสุกอะใช่ไหม
ไม่ใช่เราไม่ได้คนไง
เราเขามารับไปแล้วเหรอ
ป่าแล้วเขาไปทหารเขาไปทำคน
เราปล่อยให้ด้านหนึ่งสุก ตอน
อืม
เขาไปทำงาน
ตอนอันนี้แนนก็ปล่อยให้มันสุกฝั่งหนึ่งก่อนใช่ไหมล่ะ
เขาขึ้นมาผ่านสมุทรปราการ
อืม
พอเลือดมันออกตอนนั้นไง
ไม่เอาทางนี้
มันก็จะเลือดมันก็สุกไปด้วยไง
ไม่ได้ทำเขามา
เราต้องแบบพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา
อาชีพนี้ทำนานแค่ไหน
มันก็อายุ
เป็นใจ
20
อืมแบบ
เหรอ
สะใจอ่ะ
40 กว่าปียังใช้ซาเล้งอยู่เนี่ยนะ
ซาเล้งนี่มีสัก10 ปีได้เลย
อ่ะเอาปากคน
โอ้
ซาเล้งซื้อผ่อนธกสขึ้นสองแถวแวงทอง
อืมแซ่บมาก
เป็นใจ
รถเครื่องก็ไม่มี
แซ่บนัว
ยานปั่นไปแถวลพบุรี
ถ้าไม่อยากลำบากนะชีวิตจากนี้ไป
ทุกคนเดี๋ยวจะ
พยายาม
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะเพราะว่ามันเสียงดังกลัว
เยอะๆให้มีบุญติดตัว
กลัวแบบ
จะได้ไปเป็นอาจารย์ทุกวัน
เป็น ใจ
ทุกคนจะหนวกหูรำคาญ
แสงธรรมคืออะไรรู้ไหม บุญในการภาวนาเมื่อจิตเรามีแสงสว่าง
อืม
เรานึกถึงพระพุทธเจ้าบุญเยอะสุด โยมเคยพุทโธไหม
แต่ไม่นะ เพราะว่า
พุทโธเยอะกว่านะ
นี่แก้วขมิ้นนะ ทุกคนแก้วขมิ้นหรือมะม่วง
โอ้พยายามพุทโธให้เยอะ พุทโธน้อยๆหน่อย นะ
เขมร
จ้ะ
ทำกินก็ทำไป
อร่อย
แต่ถ้าเราไม่รู้จัก
อมเปรี้ยวอมหวาน
ภาวนานะชีวิตหมดไปเปล่าๆสุดท้ายรวยก็เอาไปไม่ได้
อืม
ก็แค่กินนี่แหละสมมติโยมมีเงินแสนล้าน
พร้อม มา
เปลี่ยนร่างกายเราได้
แซ่บมาก
ไม่ได้
เดี๋ยว
ให้เรา
อร่อยอะเนาะ
ค่อยเล่นมาก่อน
เนี่ย
ไม่ได้
มันยังไม่แก่นะเห็นมันเหลืองเงี้ยมันยังไม่แก่นะเนี่ย
มันก็เหมือนกันคำว่าตาย
ครับ
แต่คำว่าทุกข์ไม่ได้หมดไป
ร้อนอยู่เลยอ่ะรอมันหายร้อนก่อน
เนี่ย อาปาก
พระเจ้าสอนว่าแก่ก็เป็น
ร้อน
อาปากจ้ะ
ทุกข์แล้วก็มาอยู่ไปก็
อ
เดี๋ยวก็ไม่แก่แล้วตอนนี้59แล้ว
ื ม
แก่ไปแล้ว59แล้ว
แล้วโยมเท่าไหร่64ก็
อืม
แก่กว่าอาตมา5
อื
ปี
ม
เดี๋ยวอาตมาก็ไล่ทัน5 ปี
ทันหน้าแต่มายังหล่อยังหนุ่ม
เขายังรออยู่นะ
อืม
ค่ะ
อาตมายังรออยู่
บุญ ทำบุญไปเรื่อยๆ
แก่
อื
กลางคืนก็ไปนอนเป็นเพื่อน
ม
พร้อมมา
เขาวัด
นี่
นั่งลง
งานศพ
เอาขอสมุด
นอนมา 4 คืน
นั่งลงดีข้างล่าง
5 คืนแล้ว
เก่า ไป
เขาเนี่ย
เก่า
เป่าเอาสิ
หลวงพ่อยังหล่อร่างยังดี
สร้างบุญไปเรื่อยๆ
แมวน้อยน้อยอ่ะ
ฟันโยมแก่แย่แล้วฟันก็ไม่มี
เอาทำดีๆปีนเลย
ทำไมอ่ะ
แต่หัวไม่งอกนะไม่ค่อยงอก
ร้อน เป่าสิเอา
มีงอกอยู่
ไปลองกินดิ
มีไม่มาก
แต่ว่ายังไม่เยอะ
บางคนขาวๆพูดนะฉันยังไม่กล้า
เป่า
แต่ฟันเราไปแล้ว
จ้ะ
แลกกันแลกบัตรกัน
แต่ฉันไม่ค่อยย้อมผมพอเกิดมาไม่เคยย้อมผมมันก็ไม่เคยงอก
แลกกันบางคนฟันไปก่อนบางคนเข่าไปก่อนบางคนตาไปก่อน
เข่าไม่ปวดนะ
บางคนหูไปก่อน
หู
บางคนหัวใจ
หูก็จะตึงแต่ว่า
ตับ
ขาไม่ปวด เปลือกไม่มีลูก
แล้วลูกหลานดูแลดีกันไหม
จ้ะ
ดีแล้วลูกหลานนะ
หลาน หลานก็ดีจ้ะก็อยู่กับหลานเนี่ย หลานก็ทำงานเลี้ยงเหลนเลี้ยงน้อง
ไปนะทุกคน
ยังเลี้ยงเหลนอีกเหรอ
เลี้ยง